ทำความเคารพ
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะอ่ะสวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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 เอามือวางไว้ที่หัวแหมช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆ เอามือวางไว้ที่ไหล่แหมช่างไฉไลไฉไลจริงๆ เอามือวางไว้ที่ก้นแหมช่างซุกซนซุกซนจริงๆ เอามือวางไว้ที่ตักแหมช่างน่ารักน่ารักจริงๆ อ่ะ ยืดตรงๆ อ่ะนั่งตัวตรงอ่ะขา จ๋า อ่ะสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรต้นอะไรคะ
ต้นไม้
ต้นไม้ที่รัก อ่ะทีนี้วันนี้เรามาเรียนแล้ว เรียนรู้ไปแล้วว่า สัปดาห์นี้เรียนหน่วยต้นไม้แล้ว อ่ะส่วนประกอบของต้นไม้มีอะไรบ้าง
ราก
อ่ะราก มีอะไรอีกคะ มีอะไรอีก
เมล็ด
เมล็ด มีอะไรอีกคะ ลำต้น
ต้ น
มีอะไรอีก
ดอกไม้
ดอกไม้ แล้วก็อันนี้คืออะไร
ผล
ผล อ่ะทีนี้การเจริญเติบโตของต้นไม้เราก็เรียนกันไปแล้ว ก่อนที่มันจะมาเป็นลำต้น มันต้องเป็นอะไรก่อน อันนี้คืออะไร
เมล็ด
เป็นอะไรคะ เป็นเมล็ด เป็นเมล็ด หลังจากนั้นพอเป็นเมล็ดเสร็จแล้ว มันจะมีอะไรงอกออกมา
ราก
อะไรคะ ราก มีรากงอกออกมาแล้ว มีอะไรขึ้นมาด้วย ลำ
ต้น
ลำ ลำ เป็นลำต้น อ่ะ ลำต้นเริ่มจะสูงใหญ่ มันจะต้องมีอะไรด้วย
ใบ
มีอะไรขึ้นมาคะ มีอะไรคะ ใบ อ่ะ นั่งตัวตรง มือวางไว้บน หลังจากมีใบแล้ว อ่ะ มียอดอ่อน ยอดอ่อนเป็นอะไรคะ
ดอก
ดอกไม้ อ่ะ ก่อนพอดอกไม้เริ่มเหี่ยว ดอกไม้เริ่มเหี่ยว เริ่มเหี่ยว เป็นอะไรคะ
สีฟ้า ผล
เป็นอะไรคะ เป็นผล ผลเอาไว้ทำอะไร
ไว้กิน
ไว้รับประทาน ไว้กิน แล้วบางผลกินได้ไหม เหมือนลูกไทรกินได้ไหมคะ
ไม่ได้
กินไม่ได้ บางอย่างก็กินไม่ได้ มันจะเมา อ่ะ ทีนี้เรียนรู้กันไปแล้ว อ่ะ คุณครูมีเกมมาให้เด็กๆเล่น เกมเรียงลำดับการเจริญเติบโตของต้นไม้ อยากเล่นไหม คะ อยากเล่น อยากเล่นเดี๋ยวคุณครูนับ1 2 3 4 5นั่งเป็นกลุ่ม1 2 3 4 5นั่งเป็นกลุ่มโอเคไหมคะ โอเคอ่ะ1 2เดี๋ยว คุณครูนับเองให้นับ5แล้วค่อยยกขึ้นมาคุณครูชี้คนไหนค่อยลุกขึ้นมาโอเคไหมคะ
เป็นวงกลมเลย
นั่งเป็นวงกลมอ่ะนับ1อ่ะน้องไบร์ทลุก2 3 4 5อ่ะลุกไปนั่งตรงนู้นค่ะไปนั่งเป็นวงกลมเลย อ่ะเก็บเก้าอี้หรือยังเก็บเก้าอี้หรือยัง อ่ะมาเสร็จเก็บเก้าอี้หรือยัง อ่ะมาเลยกลุ่มนั่งเลยเดี๋ยว1 2อ่ะลุกขึ้นเลยน้องมาวินน้องยังไม่ลุก2 3แพ้4อันนาลุกค่ะ5น้องฟาร่าค่ะน้องมาวินนั่งนี้แขกมานั่งนี้ค่ะ อ่ะเมื่อกี้คุณครูเรียกใครบ้างมานั่งนี้อ่ะน้องฟาตนานั่งค่ะ อ่ะ มาเร็ว1 2 3อ่ะนั่งอันนั้นนั่งเป็นวงกลม นั่งเป็นวงกลมนั่งเป็นวงกลมเอาชิดกันอ่ะน้องมาสิ1 2 3 4วันใหม่ลุกค่ะมานุรี
พูดนะต้องเลย
ชาลีน่าลุกค่ะ อ่ะเชิญเร็วๆนั่งนี้ชาลีน่า อ่ะพร้อมหรือยังคะ Are you ready? ฟังนะคะคุณครูมีเกมให้เด็กๆ6ใบกลุ่มละ6ใบ ให้ทำอย่างไรดี ทำอย่างไร เรียงลำดับต้องทำยังไงคะเรียงลำดับต้องทำยังไง อ่ะเรียงลำดับหมายถึงการวางเรียงกันที่ทำเหตุการณ์ไหนเกิดก่อนให้น้องวางอันนั้นก่อนเรียงกันเป็นแถวแบบนี้โอเคไหมคะ โอเคค่ะมีทั้งหมด6ใบให้น้องเรียงตั้งแต่ใบแรกเป็นยังไงใบที่2เป็นยังไงใบที่3จนลำต้นใหญ่เป็นอย่างไรโอเคไหม โอเคอ่ะนั่งตัวตรง เดี๋ยวครูจะแจกให้ ชุดกลุ่มละ1ชุด อ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหรือยังคะโอเค อ่ะแกะได้เลยแล้วก็ช่วยกันเรียงละ6ใบ ขอบคุณค่ะก่อนค่ะโอเคอ่ะขอบคุณค่ะ อ่ะแกะเล่นได้เลยอ่ะแกะแล้วก็เรียงได้เลยช่วยกันเรียงเกิดหลัง อ่ะไม่แย่งกันค่ะแบ่งกันอ่ะแล้วก็วางเรียงกันอ่ะวางเรียงกันอันไหนเกิดก่อนอันไหนเกิดหลังวางเลยค่ะวางต่อกันทั้งกลุ่มก็อ่ะเสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วเอามือวางไว้บน ตักอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะเดินดูทีละกลุ่มว่าถูกต้องไหม โอเคมากลุ่มแรกดูซิ1 2 3 4 5 6ถูกไหมคะ ถูกตบมือให้ตัวเองหน่อย ต่อไปมากลุ่มนี้ ถูกไหม
มือไม่โดนมือวะ
ถูกไหม คิดว่าถูกไหม ถูกตบมือให้ตัวเองหน่อยดังๆเลย มาค่ะกลุ่มต่อถูกไหม
จงน้ำ
ถูกไหมคะ ถูกนะ1 2 3 4 5 6โอเคตบมือให้ตัวเองดังๆเลย ต่อไปกลุ่มสุดท้าย1 2 3 4 5 6ถูกไหม ถูกมั่นใจไหม มั่นใจตบมือให้ตัวเองดังๆโอเคเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แต่ละกลุ่มเก็บมาให้คุณครูไว้เหมือนเดิมเก็บมาเลยค่ะ เก็บมาเสร็จแล้วนั่งที่ของตัวเองให้เรียบร้อย แล้วคุณครูให้ตัวแทนเก็บมาเมื่อกี้โอเค โอเคเก็บมาให้เรียบร้อยนับ1นับ2นับ3นับ4นับ5ตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง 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 เก็บมือ เก็บมือสรุปทบทวนกันอีกหนึ่งรอบ ก่อนที่เราจะมาได้เจอต้นไม้ต้นใหญ่ๆก่อนที่จะเห็นต้นไม้ต้นใหญ่แบบนี้อันดับแรกเลยมันต้องเป็นอะไรก่อนคะ เป็นอะไรคะ เป็นเมล็ดหลังจากที่เป็นเมล็ดแล้วมีอะไรออกมา มีอะไรคะ มีรากออกมาพอมีรากออกมาแล้วเติบโตขึ้นไปมันก็จะมีอะไรคะ ลำต้นมีต้นใหญ่ๆขึ้น พอต้นใหญ่ขึ้นแล้วมีอะไรเอ่ย มีอะไรคะ แตกหน่อออกใบขึ้นมาพอหลังจากมียอดอ่อนมันก็จะมีอะไรคะ มีอะไร ดอกไม้มันก็จะมีดอกไม้ขึ้นมา การเวลาผ่านไป ต้นไม้เริ่มเหี่ยว เริ่มเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวลงไป กลีบดอกก็หลุดร่วงออกไปหมด
มันจะมีผล
เหลือ มันก็จะมี ผลเหมือนที่เราทำเมื่อตะกี้
แล้วก็กินแอปเปิ้ลเลย
อันดับแรกมันจะต้องเป็นต้นยังไงคะ
เล็ก
ต้นเล็กหลังจากนั้นก็จะมีต้น ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงหลังจากนั้นมีอะไรอีก
ต้นใหญ่
ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงอีกแล้วคุณครูจะวางไว้ไหนดี
ดังนั้น
น้องมาวินลุกมาคุณครูจะให้น้องมาวินถือทีละคน น้องมาวินถือไว้ใบนี้ชูให้เพื่อนดูด้วยค่ะน้องไบร์ทลุกค่ะ น้องไบร์ท มาชูให้เพื่อนดูชูให้เพื่อนดูค่ะ อันดับ2ต่อไปกัปตันอันดับ3
ขอต้นไม้เลย
ชูให้เพื่อนดูชูให้เพื่อนดูว่าแบบนี้คือถูกไหมที่เราทำต่อ ไปอันดับที่4อ่ะคาเซีย อันดับที่4อ่ะต่อไปอันดับที่5เป็นอะไร มีอะไรคะ มีอะไร ดอกไม้อ่ะอาจารย์มาค่ะอ่ะยืนอ่ะต่อไปอันสุดท้ายต้องมีอะไรคะ มีอะไร มีผลหรือมีแอปเปิลอ่ะน้องวันใหม่เชิญอ่ะครบไหม6อัน ครบถูกไหมคะ ครบถูกอ่ะทีนี้ถูกไหมที่เราทำไปเมื่อกี้ลูก ถูกไหมคะแต่ละคนทำถูกไหม ถูกอ่ะตบมือให้ตัวเองดังๆเลย เก่งมากอ่ะโอเคอ่ะ